โอ้ยบักง่ายเลยอยู่ใต้นี่ ทีเด็ดของเรา จะเข้าไหมเอ่ยโดน หลังแรกก็โดนเลยครับผม หลังแรกก็โดนเลย สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้ว ทีเด็ดเราหมายนี้ครับพี่น้องเป็นไง จัดไปสามแต้มครับสวยๆเลยเมื่อเช้า เอากระถิมา ใส่อีกครับพี่น้อง ถือบ่วงบักใหญ่เลย หลังนี้บ่ดีดจักเทีย อยู่ใกล้กันกับบ่เขาเด็กเขาถ้าหลังนี้พี่น้อง มันเปลี่ยนกลับ กลับหลังนี้มันดีดบ่ดี ไปหาไม้ไม้ใส่น้ำครับ กับหลังดีดแล้วเลี้ยวใส่มึงไง เป็นจังได เขากินชั่วมือป่ะ จ้ามารอเล่นเลย อืม จ้ามาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้บ่ อืมร้านนี้ดี แต่ว่าบ่ถือ เน็ตแท้พี่น้อง โอ้ยหนูซิงเข่าครับเนี่ย เพราะมันดีด ถือขาหนูซิง ใส่เล็กๆไว้กันหนูซิง อีกง่ายอยู่หันละ เจ็ดขีดครับผม ปริท้ายเมืองตอนสั่ง ไม่เขากินอยู่เลยพี่น้อง นี่ถือที่นี่มาเศร้ากับหลังนั่น ไปขอลุยใส่ก่อน หนูเหลืออีกอยู่ ไม่พี่น้อง ไม้ไม่ครับผมเมืองป่วย โอ้ยอลังการสุดๆครับ นี่น้ำ เพีย ห้อยเต็มเลยครับผม โอ้โห ลุยลุย ห้อยแลนจนแปลน จังอีกแล้ว เจอที่เด็ดอีกแล้วครับผม โอ้ยบักไงเลยอยู่ใต้นี่ โอ้โห จังอีกแล้วครับ จังอีกแล้ว สุดยอดครับผมนี่กลับเฮา โอ้โห ไม้นี่ ที่เด็ดครับพี่น้อง กลับเบิดเหรอ ใส่พอๆเลย ที่ใส่เนี่ยหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดหลังแปดเก้าเก้าหลังครับ ต้องไปใหญ่ จากไม้บางหันมา มาใส่อีกมืออื่น เจอที่เด็ดพี่น้อง ตั้งพูดขนาดที่มี หนูเพื่อน กลับห้องเบิดก่อนเนี่ยแม่นเบิด ข้างนอกก็มีเด้ ผมใส่ไว้อยู่ โอ้โห เจอทีเด็ดแบบนี้ ก็สวยสิครับ ค่ำนะพี่น้อง ข้างนอกสองหลัง ใส่ข้างนอกก่อนว่าหัน ค่อยย่างไปเมือง ข้างพุ่น เดี๋ยวกันมื้อเช้า สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าเช้า วันนี้หมายเด็ดครับผมหมายเฮาหมายสุดท้าย ก่อนที่ไปหมายเด็ด มาเมืองหลังนี้ก่อน ถือคู่มือครับพี่น้องแต่แต่มือแรกที่ใส่ มันเป็นหนูหน่อย เอาอีกแล้วครับผมไม่ไหน ถือกูมือ ตัวที่หาแล้ววะนี่ โอ้ยแม่นไม่ใช่หน่อย หลังนี่ตำนานเลยดีพี่น้องครับ ถือคู่มือเลยหามือต่อกันเหรอ เอ้ยถือคักถือเนี่ย ใส่ไปอีกเหมือนเรื่อง เอาจนมันเมิดพุ่นละ บ่จงไว้ดอก หนึ่ง ไป ยาวๆ แล้วพ่อจะเปิดประมาณกัง แจ้งสว่างสิคำคำ พอบักขำดูดพันลำ เมียสูบมาอยู่หลังบ้าน <laughs> สวัสดีครับผมพี่น้องครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว โอ้ยสวัสดีหลายรอบแต่ว่าหันก็สวัสดีละ หลงครับว่าหันมันมีหลังเดียว ไปกันต่อครับผม ทีเด็ดเราวันนี้จะเหลือไหม หลังจากที่เราจัดไปหลายแต้มแล้ว หวังว่าก็ถึงยังอยู่ ไม่บ่มีเขามากินเขาเลยพี่น้อง หนูหมดอีเลีย เฮีย นี่ไปสามหนึ่งไหม บ่เหมิดบ่เหมิดครับผม ไผว่ามันเหมิด ไผว่าเหมิดยังเหลือ นั่นห้อยเข่าอีกอยู่ นี่อ่ะบ่เหมิดครับผม เข่าลังนี่พี่น้อง พูดนะ ใส่เดียวกันเหมือนเลยครับหนูอยู่นี่ใส่สวย สวย ใส่สวย บ่เหมิด <laughs> สองแต้ม เดี๋ยวสิถอดอยู่นี่ออกก่อนพี่น้อง ไม่ได้บักใหญ่ไปแล้ว น่าสิบ่มีแล้วล่ะ นั่นคือทาเก่าอยู่ไหม กับดักเข้าไหม กับดักอยู่ทาเก่าเลยพี่น้อง มีห้อยเขามากิน ถ้ามือเรียก เดี๋ยวไปใส่หมายที่สอง เอ๊ะแต่ว่ามีห้อยแดงอยู่เลยนี่ ห้อยหนูแดงอยู่ มีไม้อยู่นี่ โอ้ยหนูกัดไม่ไหมอยู่หรือไหมเดี๋ยวเหยื่อมาใส่ไว้ไหม มาท่านถอดดอกหลังหนึ่ง หนูยังเรียนอยู่ครับไปหมายที่สอง ไปกันต่อครับ หมายนี่บอกเลยว่าทีเด็ด ทีเด็ดของเรา จะเข้าไหมเอ่ยโดน หลังแรกก็โดนเลยครับผม หลังแรกก็โดนเลย อู้หลังที่สองบ่โดนครับผมห้อยเขากินอยู่ บอกแล้วครับหมายนี้มันเด็ด อู้หนูตัวงามพร้อมพี่น้อง <laughs> หลังนั้นก็เข่าอยู่แต่ว่า ว่าท่านถือครับ สามแต้ม <laughs> มวนเลยบาทให้พี่น้อง นี่ของแถมมันอยู่ฟังพี่ น้ำมาตามเลิกทำได้นี่ เหมือนเขา ไปใส่ฝุ่นน้ำเหมือนแรง หลังนั้นก็เป็นตาไฟแต่ว่ากลับห้องเหมือนก่อน เอาไหมเอ่ย เออบ่เข่าครับ อุ้ยว่ามันถือกหนู ควันไหม บ่เข่าครับพี่น้องฟังนี่ เฮีย บ่เอาอู้โดนอยู่โดนโดนถือกหนูอยู่ ผมบ่เห็นว่างันนี่ ก้านคอเต็มเต็ม เดี๋ยวมึงหลังอื่นก่อน นี่หลังแถวนี้บ่เอาเลยพี่น้อง เบิ่งมีแต่ขวยหนู ถึกสอง โอ้ยน้ำเลิกครับ เอ้ย ไฟสวย เดี๋ยวเย็นนี้มาทำใหม่ อีกละหลังนั้น โดนไหมเอ่ย ฮึ โดนไหมเอ่ย โดนสิจ๊ะโดน โอ้ย ไฟสวย หลังนี้ว่าโดน หลังนี้โดนครับ จัดไปสาม จัดไปสามครับผม โอ้ย ใส่ด้วยกันหมดเลยครับใส่สวย แจ๋วหนูไม้นี่ใส่สวยครับพี่น้อง กำลังยางว่ามึงหมองมันเลียนมากครับ เลียนมานี่แหละ มันน่าสิมีอีกนะอยู่นี่ น่าสิมีหนูอยู่ คือคือบ่มีหรอพี่น้อง อ้าวบ่มีหนู ว่ามันสิมาอยู่แถวนี้ <coughs> หนูอยู่ตะบุ้มนั่น ปลาหยาขา เฮีย โอ้มันแลนพี่พี่น้องครับ มันแลนลงมาหากินน้องไหนะ มาหากินข้าว ทางยางงามเลยนี่ แถวพุ่นอาสิมีครับ มือแรงเอายางไปตำรวจพุ่น มาใส่ไม้นี่ <laughs> จัดไปสามครับผม บอกแล้ว ว่าไม้นี้มันเด็ด เนี่ยไม่ได้ห้อยหนู กินเม็ดเขา <laughs> กล้ามาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละครับผมหาแต้มจัดไปครับผม สวยๆเลย นี่เห็นว่าได้ซูมือใส่นี่ มีโตงามครับไม้ที่เด็ดเท่า ในสวนป่าหญ้าเป็นนี่ไม้นี่มิตรงามสามแต้ม บักใหญ่มาท่านใดเขาต้องเล่นให้มันได้เลยบักใหญ่ แซ่ แซ่ไม้นี่ระบาดนี่พี่น้องครับเอาสวยเหรอ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจเลยเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันไหมคลิปหน้าครับผม ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาฝากกดติดตามไว้น้ำเด้อครับผม เจ้าแจ๋วเลยหมายนี้ <laughs>